What's up? สวัสดีครับ ผมคริสเอ
สวัสดีครับ
เค เอ Christopher ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
You ready?
ครับผม
เอาเลยครับ
โอเค ดี เจ boom that beat man.
Yeah. Real. Hey. ตั้งแต่เกิดมาไม่ได้รับไออุ่น มีเพียงแต่ยายที่ให้ความอบอุ่น เป็นบรรยากาศที่แบบว่าโคตรดี แต่ว่ากับตอนนี้แน่นอนว่าไม่มี เอ้ยคิดถึงเอาเบอร์การ์ดทิมยายแล้วบอกว่าเข็มฉีดยา คิดถึงยายพยายามแทบตายเพื่อได้จักรยานน้ำมาน่ะอะปั่นยังไงปั่นยังไงก็ไม่แข็งกึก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 ยายทำงานตั้งแต่เช้าไปจนยันดึก งานปาร์ตี้มันก็ต้องมีเลิกลา ผมกับยายไปสักวันต้องลากอดที่กอดตอนผมกลัวผีแต่กับตอนนี้แน่นอนไม่มีจำได้ตอนยายเลี้ยงดูผมสลับกับการที่ยายไปหาหมอ ในขณะที่ตัวผมนั้นเริ่มโตขึ้นแต่ชีวิตยายโอเคและสั้นลง จนวันหนึ่งผมได้กลับไปอยู่บ้านในสถานะโอเคที่มั่นคงตอนไปโรงเรียนไม่จันได้ตั้งตัวก็มาบอกว่ายายนั้นเสียชีวิต ขอให้เป็นเหมือนอย่างที่คิด สิ่งที่ผมคิดมันเหมือนกับพิษยิ่งสืบไปคดีมันไม่พลิกมันสรุปเรื่องนี้คือยายเสียชีวิตยายไม่ได้เห็นผมออกทีวีอยากให้ยายภูมิใจผมบ้างสักทีจะลาจะลามันก็ไม่ลาจะเผาวันไหนมันก็ไม่รู้จักรยานที่มันไม่มีคนจูงวันนี้มันปั่นได้แบบสมบูรณ์ขาดแต่คนมาดูความตั้งใจขอโทษที่ไม่ได้ไปผมเสียใจ Rest in peace.
เขามาจากการใช้ชีวิตแบบ street เขามีเรื่องราว street มากมายที่สามารถเล่าให้คนดูผ่านฟังได้ และทุกอย่างที่เขาผ่านมามันเป็นเรื่องจริงหมดเลย
ผมก็สนิทกับยายเหมือนกัน แล้วผมก็เข้าใจเลยว่าการที่เสียคนคนหนึ่งไปตอนที่เรากำลังจะรุ่งแล้วให้เขาเห็นว่าตั้งแต่เขาเลี้ยงเรามาเนี่ยมันไม่ได้เห็นนะ I feel you bro.
ครับ
ผมชอบ dynamic ครับ ผมชอบ dynamic ของคุณ เพราะว่าการเล่าเรื่องของคุณมันค่อยๆ peak ขึ้น และพอตอน peak อ่ะมันก็ feel เหมือน turn ขึ้นมา เดือดขึ้นมา ตอนที่แบบใกล้จะจบเรื่องที่คุณเล่า คุณค่อยๆไต่ความไต่อารมณ์ขึ้นมา ผมชอบตรงนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยครับ Christopher เจอกันรอบต่อไป
ยินดีด้วย ครับผม
Rest in peace bro Rest in peace.
อาร์ ไอ พี ยินดีด้วยครับ
แต่เนี่ย
รอบหน้าเจอกัน
อันเนี้ยเนี่ยนี่คือตัวอย่างที่แบบว่าเขาเรียกว่าต้องเลือก beat ให้เป็นน่ะเนี่ยหรอมาแต่อันนี้ดีที่แบบว่าเฮ้ย deliver ออกมาแบบเออเราเข้าใจแล้วยัง feel ได้ไงใช่ไหม